เฮ้ย นี่น้ำฝนนี่หายตัวอีกแล้ว หายตัว เฮ้ยน้องของฉันนี่ก็เนาะเนาะ ใครแตะหลังเราเนี่ย ไปแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้นี่ใครแตะหลังเราเนี่ย ผีหลอกบ่อยเกินไปแล้วเนี่ยเฮ้ย อืมถ้าเจอตัวนั้นนะฉันจะตบให้ล่วงเลย พักเลย เฮ้ย เฮ้ย เจ็บคอจังวะ ไปดีกว่ากู เฮ้ยวันนี้สบายจัง เฮ้ย ใครวะ โอ้ย แกเป็นใครวะ แกมันก็แค่คนกากาคนหนึ่งแหละ เฮ้ยแกเจ็บนักนะ เฮ้ยแกตาย เฮ้ย มันไปไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ยเฮ้ย นี่เรามาที่บ้านเราได้ไงเนี่ย นี่เราไม่ได้เป็นบ้าใช่ไหมเนี่ย เอ้ย นั่นคือป๋วยใช่ไหม
แก แกมันก็แค่ คนกากาแหละ
เฮ้ย
แก ตาย
รู้ซึ้งเรียงอะล่ะ ไอ้เวน